ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูที่ดินบรรยากาศโดยรอบของที่ดินของแปลงที่ สิบสี่ นะคะที่คลอง สามสิบ ตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะที่มีพื้นที่ สองไร่สามร้อยตารางวานะคะราคาอยู่ที่สองล้านแปดเท่านั้นนะคะไฮไลท์ที่ดินตรงนี้นะคะด้านหน้าติด ถนนค่ะด้านหลังติดคลองธรรมชาตินะคะ
<laughs> ยาดีกวน
นี่นะคะแปลงที่ สิบสี่ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินแปลงที่ สิบสี่ นะคะ ตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะกว้างนะคะ หกสิบสี่ ลึก ห้าสิบ เมตรนะคะ นี่นะคะที่ดินถมแล้วนะคะ ข้างหลังนะคะถ้าหลังที่ดินตรงนี้นะคะจะติด คลองธรรมชาตินะคะสวยงามมากนี่ค่ะ น้ำเขียวเลย นี่นะคะ น้ำเขียวเลยแล้วก็มีบ่อบัวนะคะนั่นนั่นค่ะคือบ่อบัว นี่นะคะแปลงที่สิบสี่ นี่ค่ะ พื้นที่สองไร่กับสามร้อยตารางวานะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้น ที่ดินตรงนี้นะคะจะเข้ามาจากถนน รังสิตนครนายกประมาณสิบกิโลนะคะวิ่งเข้ามาในทางหลวง ชนบทนยสองศูนย์สองสี่องครักษ์ บ้านนาที่กำลังพัฒนาเป็นถนนสี่เลนนะคะ เข้ามาเข้ามาถึง จะสังเกตเห็นคลองสามสิบนะคะสังสังเกตเห็นคลองสามสิบแล้วเราจะเลี้ยวขวา วิ่งบนถนนนยสี่ศูนย์หนึ่งห้ามาอีกสามกิโลเมตรนะคะแล้วที่ดินของเราก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นี่นะคะ สังเกตได้ว่า จะมีรั้วคอกม้าสีขาวถ้ามองเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ก็ โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ ขุดบ่อให้ลูกค้า เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ แถมศาลาไม้ไผ่เหมือนตัวนู้นนะคะ หนึ่งหลังนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วคอกม้าให้แบบนั้นนะคะ ล้อมรั้วคอกม้าให้รอบแปลงเลยนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง สิบสาม เมตรนะคะ มีไฟฟ้าแล้วนะคะ นั่นนะคะ ไฟฟ้าสามเฟส แล้วก็ มีประปาบาดาลอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปดูด้านหน้ากัน อันนี้อันนี้คือ ในส่วนของแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า ตอนที่เราเมื่อกี้นะคะ เรายืนอยู่ท้ายแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ เราจะเดินไปดูด้านหน้าแปลงที่ดินกันดีกว่า นี่นะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะมีทางเข้าตรงนี้ให้ ซึ่งทางเข้า เอ่อลูกค้าสามารถระบุให้เรา ระบุได้ว่าจะให้เราทำทางเข้าให้ตรงกว่าตรงกลางจะซ้ายหรือขวาหรือยังไงสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ และอันนี้ก็คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะเนี่ยนะคะ สภาพถนนหน้าแปลงที่ดินก็ประมาณนี้กว้าง สิบสาม เมตรนะคะ ไฟฟ้าสาม สามเฟสค่ะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นบรรยากาศกำลังดีนะคะ ลมเย็น ตอนกลางวันมานั่งมานั่งเล่นในศาลานั้นก็ ลมพัดเย็นดีเหมือนกันนะคะ ไม่ร้อนค่ะ แล้วไฮไลท์ที่ นี่คือที่สุดก็คือนู่น ด้านหลังแปลงที่เป็นคลองธรรมชาติเป็นดอกบัวสวย สวยงามบรรยากาศดี นี่ค่ะ ประปาบาดาล หน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าสนใจที่ดินตรงนี้นะคะ พื้นที่สองไร่สามร้อยตารางวานะคะ ราคาสองล้านแปดนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจที่ดินตรงนี้นะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะคะ แล้วยังไงติดต่อมานะคะ ถ้าอยากได้ที่ดินแปลงสวย ด้านด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลองธรรมชาติ แถมมีดอกบัวสวยงามนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ